ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับผมอีกแล้วนะครับ ตะลุยทุ่งกับลุงอัด กับบริษัท World Class Innovation หรือ ดับเบิลยู ซี ไอ นะกับคู่หูมหัศจรรย์สารเพิ่มประสิทธิภาพ World Plant แล้วก็ World Plant ไคโตซานนะครับ วันนี้อย่างที่เห็นไปอีกแล้วครับ สวนทุเรียน และสวนทุเรียนแห่งนี้จะเป็นสวนทุเรียนที่ไหน ใครเป็นเจ้าของแล้วเกี่ยวข้องกับคู่หูมหัศจรรย์ของบริษัท World Class Innovation ยังไง เราไปพบกับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงกันเลยครับ ทางนี้เลยครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าคุณลุงแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ
คุณลุงชื่อ
ลุงชื่อลุงขาวครับ
คุณลุงขาวนะครับ คุณลุงขาวอีกแล้วนะครับ <laughs> คุณลุงขาวกับพี่
พงศักดิ์ครับ
พี่พงศักดิ์นะครับอ่าคุณลุงขาวนี่เป็นเจ้าของ
เจ้าของสวนทุเรียนนี้ครับ
เจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้
ครับ
นะมีประมาณกี่ต้นครับลุง
ประมาณสองร้อยต้น
สองร้อยสองร้อยสองร้อยนี่สองร้อยกว่าไหม
มีกว่าเหมือนกัน
มีกว่าบ้างนะ
<laughs>
<laughs> แต่กว่าน้อยกว่ามากไม่บอกนะครับ
นะครับ
แต่สองร้อยกว่านะครับ แล้วสวนทุเรียนแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ที่ไหนครับลุงตำบลอำเภอจังหวัด
อยู่ที่ห้วยทรายขาวตำตำบลหาดยาย
ตำบลหาดยายห้วยสายขาวบ้านห้วยสายขาว
ครับ
ตำบลหาดยาย
หมู่ที่แปด
หมู่ที่แปดอำเภอ
อำเภอหลังสวน
หลังสวนจังหวัด
ชุมพร
ชุมพรนะครับ อันนี้ก็เอ่อเป็นสวนทุเรียนของคุณลุงขาว ส่วนคุณพี่พงศักดิ์เป็นผู้ที่
แนะนำครับ
แนะนำให้คุณลุงขาวได้รู้จักกับ
ครับ
คู่หูมหัศจรรย์
โอ้มาจัน
แน่มาแล้วแอนแนนอันนี้สารเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์แพนกับเวอร์แพนไคโตซานนี่คู่นี้คู่หูมหัศจรรย์อ่ะทีนี้คุณลุงครับ คุณลุงได้รู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้เมื่อไหร่ยังไงครับ
ครับ เมื่อเดือนเมษายน
เมื่อเดือนเมษาเมษาของปี
ปี
ปีนี้
ทีนี้หกหกสอง
ปีนี้ครับ
เออประมาณเมื่อประมาณสักสามสี่เดือนที่แล้ว
ครับ
อ่า คุณลุงได้รู้จักแบบยังไง
ใช่คุณพงศักดิ์ได้แนะนำให้ใช้
คุณพงศักดิ์คนนี้แหละ
ครับ
ใช่ไหมได้แนะนำให้ใช้มาแนะนำคุณลุงว่าไงครับ
ครับ มันเนี่ยจะแนะนำให้ใช้ฉีดทุเรียนฉีดมังคุดนี่ครับแล้วฉีดลองฉีดแล้วได้ผลดีครับ
ลองฉีดแล้วเนี่ยตอนที่ลองอ่ะตอนที่เขามาแนะนำอ่ะคุณลุงลองขนาดไหนยังไง
ลองไปหนึ่งรอบครับ
ลองไปหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบตอนที่มันกำเริ่มเริ่มออกดอก
ก็คือลองเลย
ครับ
อ้าวแล้วเขามาแนะนำยังไงแล้วคุณลุงถึงกล้าลอง
ผมแนะนำว่าฉีดแล้วมันสวยมันได้ผลสมบูรณ์ได้
ฉีดแล้วมันจะสวยมันจะได้ผลสมบูรณ์
ครับ ครับ
ไม่ร่วง ไม่ร่วงด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ร่วง
ไม่ร่วง
แล้ว
อ่า
ไม่ร่วง
แล้วคุณลุงกล้าลองเลยเหรอ
ครับว่าลงเลย
กล้าลองเลย
ครับ
ไม่กลัวดอกร่วงด้วย
ไม่กลัวดอกร่วง
ถถามจริง
เพราะเพราะมันเป็นไม่ใช่เคมีครับเป็นอะ
เพราะมันไม่ใช่เคมี
ครับ
เลยกล้าที่จะลองเชื่อตอนนั้นเชื่อเลยเหรอหรือว่าไง
ครับ เชื่อเชื่อ
เชื่อ
ลองทดลองดูแล้วได้
ลองทดลองดู
ครับ เรื่อยๆมันได้ผลแล้วก็ใช้ติดต่อเลยครับ
ตอนที่ทดลองทดลองไปกี่ประมาณกี่ต้นห้าต้นสิบต้นหรืออะไร
ก็ก็ทดลองลองดูทั้งแปลงเลยครับ
ทดลองทั้งสวนเลย
<laughs> ทั้งสวนเลย
นี่ทดลองทั้งสวน
ครับ
แล้วไม่ได้กลัวต้นเสียหายอะไรเลย ไม่กลัวเลย
ไม่ไม่ไม่กลัวครับเพราะมันเป็นชีวภาพชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้ว เขาบอกยังไงถึงไปเชื่อเขาเนี่ย
ก็ให้ทดลองดูว่าฉีดแล้วมัน
มาให้ทดลองดูทดลองเล่นทดลองทั้งสวนเลย
ครับ
ลองสวน
เออ
ทดลองทั้งสวนเลย
แล้วพอทดลองแล้วฉีดพ่นไปแล้ว เป็นยังไงกี่วันถึงเห็นว่ามันดีขึ้นหรือแบบยังไงประมาณยังไงกี่วัน ถึง
แลแลเดี๋ยวมันดีขึ้นครับลองแลประมาณครึ่งเดือนครับ
ครึ่งเดือน
ครับ
มันดียังไงคำว่าดีขึ้นมันดียังไง
มันดีดอกก็ไม่ร่วงแล้ว
ดอกก็ไม่ร่วง
ใบก็สวย
ใบก็สวย
ครับ
เอ้ยก็แสดงว่า เอ้ย สงสัยจะ
แล้วตรง
ดีแล้ว
ครับ
น่าจะดีแล้ว
ครับ
ก็เลยใช้ต่อ
ใช้ต่อ
ใช้ต่อเนื่องมาตลอดเลย
ครับตั้งแต่เดือนเมษามาถึงนี้ประมาณ
สามสี่เดือนเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษาใช้มาใช้มาเรื่อยๆเลยฉีดพ่นต่อเนื่องมาเรื่อย
สามสี่ หลาย ครับใช้เรื่อยๆประมาณครึ่งเดือนครั้งครับ
ๆ แล้วที่ใช้มาแล้วเป็นยังไง มันมันมันดีจริงอย่างที่เขาบอกไหม
ครับแลแลแกล้งแลมันก็ดีจริงนะ
ดีดีจริงดีแบบไหนบ้าง หนึ่ง
หนึ่งใบก็สวย
ใบสวย
ดอกก็ไม่ร่วง
ดอกไม่ร่วง แล้วพอเป็นลูกแล้วเป็นยังไงบ้างพอออกเป็นลูก
พอเป็นลูกสีก็ สีก็เริ่มเขียวเริ่มสวย
สีก็เริ่มหมายถึงหนามเขาเนี่ย
มามามาตอนนี้หนามก็เขียว
เขียว หนามเขียวดี
สีก็เขียวดีครับ
สีก็สวยด้วยสีเขียวด้วย
ครับครับ ครับ
แล้วเรื่องร่วงร่วงไม่ก็มีเลยใต้โคน
ไม่ครับไม่มีร่วง
คือ หมายถึงว่าแต่ก่อนมันมันร่วงบ่อยเรื่องเยอะร่วงเยอะเหรอ
ครับมันมีร่วงมั่งกันแล้วเมื่อก่อนแต่นี่ไม่ไม่มีใครร่วงเลยเรื่องน้อยที่สุด
อ๋อ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยมันร่วงเยอะ
ครับ
เป็นถึงเป็นลูกแล้วมันก็ร่วงเยอะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้คือพอใช้คู่หูมาจันคู่นี้แล้ว มันไม่ไม่ค่อยร่วง
ครับ
หรือร่วงร่วงน้อยลง
ร่วงน้อยลง
อ๋อ
แลลูกก็มันแลมันสมบูรณ์สีสวย
ปีที่แล้วกับปีนี้
แลผิดแล
ได้เยอะกว่ากันไหม
แลผิดกันเยอะครับ
แลผิดกันเยอะ
ปีปีนี้ยังไม่ได้เก็บทีแต่แต่แต่คาดว่าจะมากกว่าที่ปีที่แล้วครับ
ยังไม่ได้เก็บดี คาดว่าน่าจะมากกว่าปีที่แล้วดูจากลูกจาก
ครับ ครับ
ขนาดลูกแล้วอะไรเงี้ย
นั่นนะครับ
เห็นว่าปีที่แล้วนี่เป็นไง ร่วงเยอะเหรอ
ปีที่แล้วก็ร่วงเยอะแต่มันก็เป็นน้อยกันนะปีที่แล้ว
ร่วงเยอะแต่ก็เป็นน้อย
ครับ ปีนี้เป็นมากแต่ไม่ใครร่วงติด
เป็นมากแล้วไม่ค่อยร่วง
ติดเยอะ
เออ หลังจากใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ใช่ไหม
ติด ครับครับ ครับ
เออ
ติดต้องแต่งออกเลยครับ
เดี๋ยวต้องแตงออก
ติดต้องแต่งออก
โอ
ครับเพราะ
เพราะว่าคือ
้
มันเพราะต้นมันติดเยอะครับ
มันติดเยอะ เออ
เกินต้น
ก็กลัวว่าเขาจะไม่สมบูรณ์
ครับนะครับ
ใช่ไหมก็เลยต้องเอาออกบ้าง
กลัวว่าจะลูกจะเล็กไงมันมากเกิน
นี่ขนาดเอาออกบ้างนะครับแต่ละต้นแต่ละต้นผมว่า
ครับครับ
ไม่ต่ำกว่า หกเจ็ดสิบ
ครับต้นอย่างน้อยเจ็ดสิบแปดสิบเป็นเป็นเป็นร้อยเป็นร้อยกว่าก็มีครับ
เจ็ดสิบแปดสิบลูกแน่ๆ เป็นร้อยกว่าก็มีครับเห็นเท่าที่เห็นนะเพราะคือมันติดมากจริงแล้วไม่ร่วง
ครับ ครับ ครับ
เออนี่ขนาดต้องบิดออกแล้วนะ
ครับ
ต้องบิดออกแล้วก็กะว่าเผื่อมันร่วงบ้างใช่ไหมเลยเก็บไว้เยอะหน่อย
ครับ ครับครับ
แต่ปรากฏว่ามันไม่ร่วง
ไม่ไม่ไม่ร่วง
พอมันไม่ร่วงแล้วทีนี้การใช้ไอ้คู่หูมหัศจรรย์ตอนนี้ต่อเนื่องมาเนี่ย
ครับ
แล้วปรากฏว่าลูกมันไม่ไม่สมบูรณ์หรือเปล่าเพราะเรามันเยอะกว่าปกติมันเยอะกว่าเดิมอ่ะ
ลูกมัน ลูกมันสวยดีสมบูรณ์ดี
ลูกกู้ลูกก็ยังสวยสมบูรณ์ดีเหมือนเดิม
ครับ ผิวก็สวย
ผิวก็สวยแสดงว่าต้นทุเรียนต้องได้อาหารสมบูรณ์แน่
ครับ ขั้วก็ครับขั้วก็ใหญ่สวยดี
ขั้วก็ใหญ่ด้วย
ขั้วใหญ่ขั้วยาวดีครับ
ภู ภูเป็นไงครับภู
ขึ้นภูขึ้นภูดี
ขึ้นภูดี
เนี่ย ครับ
อ่า นี่คือความความสมบูรณ์ของลูก คือหลังจากใช้ต่อเนื่องมาประมาณ สามสี่ เดือน
ครับ
นะเอ่อเก็บไว้เผื่อเผื่อมันร่วง
ครับ
จากการเก็บไว้เยอะ <laughs> เผื่อมันร่วงนะแต่ก็ แต่ก็มีเอาออกบ้างแหละแต่ว่าพยายามที่จะเอาออกเอาออกน้อยหน่อย
ครับ เอาลูก เอาลูกที่เอาลูกที่ทุยทุยออก
เอาลูกที่ทุยทุยออกลูกที่ไม่ค่อยสวยเอาออกอ่าแต่ก็เก็บเผื่อว่าถ้ามันร่วงอีกหน่อยเออก็ยังก็ยังเหลือแต่ปรากฏว่าไอ้ที่เก็บเผื่อไว้ก็คือไม่ร่วง
ครับครับ ครับ ครับ
ก็ยังอยู่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นคุณลุงก็จะได้ผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
ครับ ครับแน่นอน
เออแน่นอน
เนี่ยต้นต้นที่โสมๆอะครับต้นที่โสมๆว่าจะ
ครับ
ต้นที่โทรมๆก็แลมันแตกยอดใหม่ทำท่าจะออกอยากจะดีครับ
ตายแล้ว อืม
หมายถึงต้นต้น
ที่จะตายแล้ว
ต้น
ต้นที่มันใกล้ตายแล้วเหรอที่มันโทรมแล้ว
นั่นนะต้นที่ครับครับต้นที่ใกล้ตายมันแตกยอดใหม่ออกแตก
แตกยอดใหม่ออกเพราะคุณลุงเอานี่ไปฉีดด้วย
แตก แตก ยอดแตกรากใหม่ดีครับ
เออคือเอาคู่หูมหัศจรรย์ไปฉีดให้เขาด้วยไอ้พวกใกล้ตายเนี่ย
ครับครับ นั่นนะ
ก็จะลองดูที่มันจะฟื้นไหมใช่ไหม
ครับ
อ่าปรากฏว่า
แลมัน แลมันพูดดีครับ
มันฟื้นดีและด้วยสายตา
เนี่ยก็ชาวเกษตรกรด้วยกันน่าใช้ครับ
น่าใช้
น่าใช้
คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ไปเจอที่ไหนลองซะ
ลอง ครับ ก็ลองดู
อืม
ว่า ประมาณครึ่งเดือนก็รู้ผลครับ
น่ะไม่ต้องรอนาน
แต่แต่ดีไม่ดี
ต้นที่เป็นแผลครับต้นที่เป็นแผล
เออ
อันเป็นท่านเป็นแผลก็แห้ง
แห้งไหม อ่าฉีดไป
อืม
นี่ครับครับ
ที่แผลเลยใช่ไหมครับ อืม
อ่าทั้งหมดสองร้อยกว่าต้นผมเห็นแต่ละต้นแล้วผมว่า มหาศาลน่ะ
ครับ
มหาศาลแน่ๆคุณลุงปีแล้วได้กี่บาทไม่รู้ได้กี่ตันไม่รู้จำได้ปะ
ปีปีแล้วไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ได้สามสิบกว่าตัน
ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
ตอนที่บอกครับ
ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ร่วงเยอะยังได้สามสิบกว่าตันกับสองร้อยกว่าต้น
ครับ ครับ
ปีแล้วนะแต่ปีนี้
ปีนี้ประมาณห้าหกสิบได้ผมว่า
อืม
ประมาณนะเอาแค่ประมาณโดยสายตาที่อย่างนี้นะ
ประมาณ ประประมาณ
ห้าหกสิบตันแน่ๆอย่างน้อย
ครับครับ
อืมตันละร้อยเอาตันละร้อยเออตันละโลละร้อยครับ
โลละร้อยอ่ะโลละร้อยอ่ะครับ
ละร้อยอ่า
ก็ได้คุ้มค่าครับ
อืม
คุ้มค่าเดี๋ยวคำว่าคุ้มค่าคือ
ครับครับ
ลงทุน
ลงทุนไป
ลงทุนลงทุนน้อยครับ
ลงทุน ลงทุนน้อยจริงอ่ะ
อืม
ครับลงทุนน้อยปุ๋ย
อะไรบ้างที่ว่าน้อยคือคิดแบบประมาณการว่า
ก็ ประมาณก็ยายาในนี้ของครอบคู่มาอาจารย์ก็ถังหนึ่งประมาณสองร้อยบาท
อ่าสองร้อย
ครับ
ถังหนึ่งนี่ถังกี่ลิตร
ถ้าถ้า ถังสองร้อยลิตรครับ
สองร้อยลิตร
ถังสองร้อยลิตรนะก็คือประมาณแล้วประมาณถังหนึ่งก็ประมาณสองร้อยบาท
ครับ
อ่าก็ใช้ต่อเนื่องมาเลยทั้งหมดทั้งสวนที่ลุงใช้เนี่ยลุงใช้กี่กี่ถัง
ครับ ก็ประมาณรอบนึงเป็นยี่สิบถังครับ
รอบหนึ่งยี่สิบถัง
ครับ ครับ
ถังประมาณสองร้อยบาท
สองสองร้อยบาท
แล้วตอนตอนเมื่อก่อนใช้
ตอนใช้เคมีอะลงทุนเท่าไหร่
แต่แต่แต่เคมีใช้หลายพันนะ
<laughs> จริงๆบอกลุงคุณลุงบอกว่าไอ้เรื่องไอ้เรื่องจ่ายตังค์เก็บตังค์ไอ้เรื่องงบประมาณเนี่ย
อยู่ที่แม่บ้าน
ต้องถามคุณป้า
เออนั่นแหละ
<laughs> คุณลุงบอกไม่ได้เก็บไม่ได้ไม่ได้มีส่วนอะไรเลย
เออ
ลุงทำอย่างเดียวลุงบอกลุงกระซิบบอกลุงทำอย่างเดียวเลยนะคนคนเก็บตังค์เนี่ยคุณป้าทีนี้คืออย่างปีที่แล้วอะได้ได้แต่สามสิบกว่าตันโลละประมาณเท่าไหร่
โล
ปีแล้วรู้ไหม
ประมาณเจ็ดเจ็ดสิบเลยนะ
เจ็ดสิบ
ครับ
แต่ปีนี้ขึ้นประมาณเก้าสิบร้อยแล้ว
เก้าสิบร้อย
ครับปีนี้เป็นร้อยแล้ว
ครับ
โอ้โหแต่จำนวนตันเนี่ยมันก็คิดว่าได้มากแน่ๆ
ครับ
เดี๋ยวตอนเก็บเนี่ย เราเก็บข้อมูลอีกที
ใช่ครับ
ครับ
นะว่าทั้งหมดจริงๆสองร้อยกว่าต้นเนี่ยคุณลุงได้ทั้งหมดกี่ตัน
ครับ
อืม
ทุกทีที่ผมลงสวนนะเกษตรกรจะประมาณการเนี่ยคือจะประมาณกันแบบคือต่ำๆไว้หมดเลยจะประมาณการแบบต่ำๆไว้แต่พอเก็บเข้าจริงๆโอ้โห
น้อยๆตามประจำครับ ครับ
มันมันมันได้มากกว่าที่
น้ำหนัก น้ำหนักจะเพิ่ม
ได้มาก
ประมาณการเยอะมาก
ครับ
อืม
นะครับเพราะชาวสวนไม่ไม่กล้าที่จะแบบเยอะด้วยการที่เขา กลัวคนอื่นรู้ว่าเดี๋ยวเราจะได้ตังค์เยอะใช่ไหมลุงนะ
เนี่ยครับ
<laughs> นะทีนี้คุณลุงคุณลุงว่า ไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ ช่วยคุณลุงช่วยสวนคุณลุงกับช่วยครอบครัวคุณลุงได้จริงๆไหม
ครับได้จริงๆครับ ได้จริงๆได้แน่นอนครับแล้วเกษตรกรช่วยกันลองลองใช้ดูครับ
ต้นไม้ดี ได้แน่นอน คิดว่าคู่หนึ่งเนี่ยชุดหนึ่งเนี่ยที่เท่าที่ซื้อมามันแพงไหม
ก็ก็ไม่แพงเปรียบกับเคมีเคมีแพงกว่าเยอะครับ
อ่าแล้วถ้าเกิดยิ่งไปเปรียบเทียบกับเดี๋ยวผลผลิตได้ออกมาเนี่ยเปรียบเทียบผลผลิตอีกทีนะดูนะคุณลุง
ครับ
ว่ามันจะได้มากได้น้อยกว่าเคมีขนาดไหน คุณลุงบอกเปรียบเทียบกับเคมีหมดเยอะมากแสดงว่าไอ้คู่เนี้ย ไม่ใช่เคมีใช่ไหมลุง
ไม่ใช่ครับเป็นเป็นชีวภาพครับ
มันเป็น เป็นชีวภาพเป็นชีวภาพแท้ๆคือใช้แล้ว
ฉีด
ถ้าใช้คู่นี้
ฉีดพ่นก็ไม่อันตรายครับ
ไม่อันตรายไม่ไม่ต้องกลัวเข้าหูเข้าตา
ครับเข้าเข้าหูเข้าตาไม่ต้องวิ่งไปล้างทันที
ไม่เป็นไรไม่เป็นอันตราย ไม่ได้ <laughs> นะไม่เหมือนเคมีใช่ไหม
ครับไม่เหมือนเคมี
ไม่เหมือนเคมีที่แล้วยิ่งในช่วงนี้เป็นไงครับ สวนแต่ละสวนเอ่อลงแต่ละลงแล้วตอนนี้เขาในพื้นที่นี้นี่
ครับ
ตอนนี้สิ่งที่แรงมากที่สุดก็คือเรื่องของมาตรฐาน จี เอ็ม พี ใช่ไหม
จี เอ็ม พี
ครับครับ
จี เอ็ม พี
ตอนนี้มาตรฐาน จี เอ็ม พี เข้ามาแตะแล้วนะครับการส่งออกไปที่จีนเพราะส่วนใหญ่แล้วส่วนภาคใต้เนี่ย
ครับ
ผลไม้ภาคใต้ทุเรียนมังคุดเนี่ยจะเข้าจีนหมด
เข้าจีนหมดครับ
ส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นจีนเขาก็เลยเอามาตรฐานตรงนี้มาตรวจ
ส่วนใหญ่
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าแต่ก่อนการทำบรรดาทำสวนทำอะไรของเกษตรกรเน้นเคมีกันเยอะ
ครับ
ใช่
แล้วเขาเอาไปกินแล้วเขาเขากลัวที่มันจะเป็นอันตรายต่อประเทศเขา
ครับ
อืม
นะเขาก็เลยตอนนี้เน้นเอามาตรฐาน จี เอ็ม พี มาจับ มาเล่นเรื่องชีวภาพมาเล่นเรื่องการไม่มีสารตกค้างแล้วล่าสุดของเราเห็นว่าว่ามีสวนอยู่สวนหนึ่ง
ครับ
อ่าที่ไปใช้แล้วปรากฏว่าเป็นไงพี่พงศักดิ์
ก็แจ้งแจ้งว่าใช้ของเราก็ จี เอ็ม พี ผ่านเลยครับ
ผ่าน จี เอ็ม พีแน่นอน
ผ่าน
ครับ
ใช้คู่หู
ใช่ผ่าน
ครับครับ
มาจันคู่นี้
ครับ ครับ
ผ่านนะผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี แน่นอนครับเพราะของเราไม่ได้ไม่ใช่เคมีเป็นชีวภาพล้วนๆนะก็อย่างที่บอกปีนี้ได้ชื่นใจแน่ๆใช่ไหมคุณลุง
ครับ ครับ
ต้นสวยไม่โทรม
ครับ ครับ
ผลได้มากขึ้น
ครับ
ผลได้มากขึ้นขนาดลูกสวยคิดว่ากำไรแน่นอนอ่ะปีนี้
ครับครับ
มากกว่าการลงมากกว่าการลงทุนแน่
ครับ
ใช่ไหมโอเคนะก็ครั้งนี้นะครับสวนนี้คุณลุงมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมให้เกษตรกรครับมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมว่า
ไม่ชาวเกษตรกรด้วยกันก็น่าใช้ฉีด
ครับ
ฉีดตกลงดินแล้วหญ้ามันก็เขียวดีครับ
หญ้าหญ้าก็เขียว
<laughs> หญ้าก็เขียวดีดินก็ดินก็ดีครับ
<laughs> หญ้าก็เขียวด้วย เออดินก็ดีนะ
น่าใช้
ใช่ไหมเพราะเพราะการที่อ่าสภาพดินเป็นไงเมื่อกี้เดินเตะดินขึ้นมาปุ๊บ
ครับ อ่า
ไส้เดือน
ครับ
ตะกุยตะกายกันเกี่ยวออกมาเยอะเพียบเลย
ดิน ดินก็ ดินก็ดินก็ร่วนซุยดี
ดินดีดินร่วนซุยดี
ครับ
นะครับอีกกี่วันกี่เดือนได้เก็บเนี่ยคุณลุง
นี่ประมาณอีกครึ่งเดือนก็
อีกครึ่งเดือน
ครับ
อีกครึ่งเดือนได้เก็บแล้วเดี๋ยวเราจะตามเก็บข้อมูลว่าได้เยอะได้มากน้อยขนาดไหน
ครับ ครับ
กับปีที่แล้วนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอเอ่อบริษัท
ครับ
World Class Innovation ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณลุงคุณลุงขาวกับพี่พงศักดิ์มากที่
ครับ ครับ
ได้
ครับมา
เอามาได้เปิดสวนให้เราได้เข้ามาเก็บเกี่ยวในส่วนนี้คุณลุงครับขอบคุณมาก
ครับ
นะฮะ
สวัสดีครับ
นะขอบพระคุณมากครับนะ ก็นะครับวันนี้ตัวจริงเสียงจริงของเกษตรกรได้ใช้ได้ สัมผัสกับ World World Class Innovation ของเรากับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้แล้วและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่ บริษัทเราเนี่ยต้องการให้เกษตรกรเนี่ยได้ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตจริงๆนะสำหรับหลังสวนชาวหลังสวนนะครับใครอยู่ในพื้นที่ภาคใต้โซนนี้ชุมพรสุราษฎร์ เรามีศูนย์ขยายงานของบริษัทอยู่ที่ อำเภอหลังสวนนะครับอยู่ใกล้ๆกับเทสโก้โลตัสหลังสวนเลยนะริมถนนใหญ่เลยนะครับสายหลักเลยนะ ผ่าน แยกอะไรนะตรงนั้นเขาเรียกแยกอะไร
แยกสี่แยกสี่แยกหลังหลังสวนครับ
แยกหลังสวนนะเลยแยกหลังสวนประมาณสักร้อยสองร้อยเมตรที่จะมุ่งหน้าไปสุราษฎร์ธานี
ครับ
นะประมาณร้อยเมตรป้ายใหญ่ๆนะครับ ดับเบิลยู ซี ไอ สีม่วงๆนะครับ ใครต้องการข้อมูลหรือใครต้องการผลิตภัณฑ์นะครับไปแวะไปหานั่นได้เลยตรงนั้นได้เลยนะครับเรามีคนที่จะคอยดูแลท่านนะมีคอยคนที่คอยแนะนำท่านอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเองนะครับชัญญพัฒน์สำราญใจนะครับกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ก็ต้องถือว่าได้ประสบการณ์ดีๆจากคุณลุงขาวอีกแล้วในการใช้ กับทุเรียนนะครับวันนี้ เราลากันที่สวนทุเรียนของลุงขาวแห่งนี้สำหรับสวนหน้าจะเป็นที่ไหนอย่างไรติดตามกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ